ไมค์ ภัทรเดช จรดปากกาต่อสัญญายังไม่ทิ้งช่อง7ไปไหน จรดปากกาต่อสัญญาช่อง7 ไมค์ ภัทรเดชขออยู่ยาวๆ สำหรับพระเอกตัวท็อปไมค์ ภัทรเดชเป็นอีกหนึ่งที่แฟนๆจับตาว่าจะอยู่หรือไปต่อกับวิกหมอชิต7สี บ้านแสนอบอุ่นที่อยู่มานานหลายปีหลังต่อสัญญาไปเมื่อเดือนเมษาปี 64 ซึ่งคาดการณ์ว่าจะหมดประมาณเดือนเมษาปี 66 และในที่สุดก็ได้รับการคอนเฟิร์มแล้วว่าไมค์ ภัทรเดชยังคงอยู่กับบ้านหลังเดิมไม่ไปไหน ตัดสินใจจรดปากกาต่อสัญญาแล้วเรียบร้อย ส่วนผลงานใหม่ๆจะมีอะไรให้ติดตามบ้างนั้นรอลุ้นกัน แต่ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าบทบาทคุณหลวงราชมนตรีในละครเพตรา นฤมิตที่ประกบคู่กับนางเอกลูกรักช่องอย่างมุกดานรินทร์รักก็ปังเป็นพลุแตก ฟีดแบ็กตอบรับถล่มทลาย